คุณรู้ไหมว่าผมเกลียดอะไรเกี่ยวกับงานของตัวเอง ความหนาว ความหนาวที่กัดกินทะลุเสื้อผ้าไม่ว่าผมจะใส่กี่ชั้นก็ตาม และความจริงที่ว่าผมใช้เวลาหลายชั่วโมงไปกับการหมอบคลานไปมาบนพื้นดิน อาหารก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย ข้าวต้มที่เราอุ่นบนเตาแบบพกพาจะรสชาติเหมือนกันหมด ไม่ว่ามันจะเขียนว่าอะไรก็ตาม และผมก็เกลียดการนอนบนที่นอนบางๆในเต็นท์ แม้การนอนหลับจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมทำได้ เมื่อต้องเผชิญกับความหนาวเย็นและท้องไส้ที่ปั่นป่วนจากอาหารที่เราเพิ่งจะกินเข้าไป นอกจากที่ว่ามางานของผมก็ยอดเยี่ยม ผมเป็นนักโบราณคดีที่กำลังทำงานเพื่อให้ได้รับวุฒิปริญญาโท และอยู่ในการขุดค้นครั้งแรกในฐานะมืออาชีพ เราได้บินมาที่ไซต์ขุดเมื่อ 2-3 วันก่อน มันค่อนข้างใช้เวลานานในการเดินทาง และเราก็มาถึงในช่วงบ่ายแก่ๆ ในขณะที่เรารีบกางเต็นท์ พื้นที่รกร้างซึ่งทอดยาวออกไปสุดลูกหูลูกตา ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับอยู่บนดาวเคราะห์ที่ไหนสักที่ แทนที่จะเป็นทางตอนเหนือสุดของประเทศ พรมแดนของ阿拉สกา เราอยู่ห่างจากขั้วโลกแค่ไม่ถึง100 ไมล์ เครื่องบินลำเล็กที่พาเรามานี่กลับไปแล้วก่อนที่ฟ้าจะมืด มันทำให้ผมรู้สึกกลัวชั่วขณะ ผมไม่เคยรู้สึกถูกตัดขาดจากโลกขนาดนี้มาก่อน มือถือที่มีก็ไม่ได้ช่วย เห็นได้ชัดว่านี่คือดินแดนที่อินเทอร์เน็ตยังมาไม่ถึง ทันใดนั้นผมก็พยุงจิตใจของตัวเองให้ลุกขึ้นสู้ เต็นท์พวกนี้ไม่ได้กางได้ด้วยตัวเองหรอกนะ ผมใช้เวลา1 ชั่วโมงต่อมาในการหาว่าเสาเต็นท์พวกนี้มันควรจะไปอยู่ตรงไหนดี เรามากัน4 คน ผมอายุน้อยที่สุดในนี้ แม็กซ์แก่กว่าผมประมาณ10 ปี แต่เขาก็ยังถือเป็นรุ่นน้องผมอยู่ดี ผมไม่รู้ว่าทำไมอาชีพของเขาถึงไปไม่รอด แต่เห็นได้ชัดว่าเขามีปัญหาเรื่องทัศนคติ ในช่วงเวลาสั้นๆที่เราทำงานร่วมกัน เขามักวิพากษ์วิจารณ์ผมต่อหน้าคนอื่นเสมอ ผมได้แต่หวังว่าเขาจะเข้ากันได้กับทุกคนหลังจากงานนี้ ต่อมาคือจูเลีย เธอเป็นนักวิจัย อาจจะอายุ20 ปลายๆ เธอเป็นคนเงียบๆและดูเหมือนจะจดจ่ออยู่กับงานที่ทำตลอดเวลา ซึ่งผมก็ชอบเธอนะ และหวังว่าคงได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเธอ บอสใหญ่ของเราคือศาสตราจารย์มิเชล มิต เขาให้เราเรียกแบบนั้น เขาไม่ใช่นักวิชาการตัวท็อป แต่เขาก็พอจะมีชื่อเสียงจากผลงานที่ผ่านมา แม้เราทุกคนจะมี connection กับมหาลัยต่างๆ แต่ผู้บริจาคเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เราได้มาสำรวจในครั้งนี้ พวกเราได้รับการสนับสนุนจากโครงการการกุศล ทุกคนมีโบรชัวร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ผมไม่อ่านมันหรอก และก็สงสัยด้วยว่าใครจะอ่าน เราไม่ได้มีเวลาสำหรับเรื่องนี้ซะหน่อย ที่ไซต์ขุด เราเริ่มทำการขุดค้นจากรอบนอกเข้าสู่จุดศูนย์กลาง เราค่อยๆกวาดหน้าดินที่เย็นจนเป็นน้ำแข็งออกทีละ 2-3 นิ้วอย่างระวัง คุณคงสงสัยว่าเราหาอะไรกันอยู่ เราถูกนำทางมาที่นี่โดยภาพถ่ายทางดาวเทียม ที่แสดงให้เห็นถึงรูปร่างของโครงสร้างบางอย่าง จากประวัติศาสตร์แบบปากต่อปากของพื้นที่นี้ ได้มีการเล่าถึงชนเผ่า ที่อาศัยอยู่ที่นี่เมื่อพันปีที่แล้ว ซึ่งเป็นชนเผ่าที่พัฒนารูปแบบทางอารยธรรมอย่างซับซ้อน แต่ไม่เคยมีหลักฐานหรือโบราณวัตถุใดมายืนยันการมีอยู่ของพวกเขา เราตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะพิสูจน์มัน จมูกของผมแทบจะแนบติดดิน ขณะที่กำลังพินิจว่าสิ่งที่เห็นคือเศษซากที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือเป็นเพียงก้อนกรวดธรรมดาทั่วไป เราใช้เวลาขุดอยู่นาน และในตอนนั้น ผมก็ได้ยินเสียงแม็กอุทานขึ้นว่า นี่แหละ ผมมองไปเห็นเขากำลังชกหมัดขึ้นฟ้าเหมือนกับเด็ก อันที่จริงผมควรจะได้ยินเสียงเพลงบรรเลงให้ผู้ชนะด้วยซ้ำ ถ้าหากว่าเขาถือถ้วยรางวัลแทนที่จะเป็นเกรียงขุด เขาดูเหมือนกับได้ประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต เหมือนเขาจะตื่นเต้นมาก ผมจึงยืนขึ้น ตบขาที่เปื้อนดินระหว่างทาง พยายามบังคับความรู้สึกตื่นเต้นของตัวเองให้กลับเข้าไป และไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น จูเลียกับมิตส์ก็ทำเช่นเดียวกัน คุณได้อะไรมา มิตส์ถามอย่างเป็นมิตร ในขณะที่เราสามคนล้อมตัวรอบแม็ก เขามีบางอย่างอยู่ในมือ และกำลังจ้องมองมันราวกับถูกสะกดจิต สำหรับผมมันดูเหมือนกับเหรียญบางอย่าง ร่องรอยของพื้นผิวสีทองสะท้อนแสงให้เห็นผ่านชั้นของเศษดิน ความพยายามคีบคูของผมล้มเหลว ว้าว ผมพูด มันวิเศษมาก ต้องใช่แน่นอน แม็กซ์ ฉันขอดูมันได้ไหม มิตส์ถามพร้อมยื่นมือออกมา แม็กซ์ยื่นมันให้เขา แต่ผมสังเกตเห็นความไม่พอใจที่แสดงออกทางสีหน้าของเขา ราวกับว่าเขาไม่ต้องการแบ่งปันการค้นพบนี้ให้กับใคร ผมแอบชำเลืองมองมิสกับจูเลีย ดูเหมือนผมจะไม่ใช่คนเดียวที่มีปัญหากับทัศนคติของแม็กซ์ มิสหยิบแปรงเล็กๆออกมาจากกระเป๋าของเขา และเริ่มปัดสิ่งสกปรกออกอย่างเบามือ ว้าว ผมพูดอีกครั้ง หลังสภาพจริงของมันถูกเปิดเผย สีทองที่ดูจืดชืดแต่เจิดจ้า ทว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมสนใจมันนัก หากแต่เป็นรอยสลักบนเหรียญซึ่งแสดงให้เห็นถึงใบหน้าของบุคคล เช่นเดียวกับเหรียญทั่วไปในปัจจุบัน เพียงแต่ใบหน้าบนเหรียญนั้นกำลังกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ไม่ผิดแน่ๆ น่าทึ่งมาก มิตส์พึมพำขณะที่เขาพลิกเหรียญและทำความสะอาดด้านต่อไป ใบหน้าอีกด้านปรากฏขึ้น คราวนี้เป็นภาพหน้าตรง ดวงตาของใบหน้านั้นถูกขีดค่ากากบาท ดูเหมือนกับว่าเขาถูกกรีดตาเพื่อไม่ให้มองเห็น จูเลียให้ความเห็น ไม่เห็นอะไร ผมถาม มิตส์มองผมและพูดว่า ไม่เห็นอะไรก็ตามที่ทำให้คนอีกด้านหนึ่งกลัวไง ก็เท่าที่ฉันสันนิษฐานได้ น้ำเสียงของเขาเบา แต่ผมบอกได้ว่าเขาตื่นเต้นพอๆกับพวกเราทุกคน ในขณะเดียวกันความสนใจของแม็กซ์ก็กลับมาที่พื้น ผมเห็นว่าเขากำลังหยิบเหรียญอีกเหรียญหนึ่งขึ้นมา แล้วก็อีกเหรียญ พวกเราพบอีกหลายสิบเหรียญอยู่ในบริเวณนั้น มิตส์ปรบมือส่งสัญญาณให้พวกเรามารวมตัวกัน เอาละทีม เขากล่าว มาเก็บมันใส่ถุงและติดแท็กกัน ฉันคิดว่านี่คือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ แต่เราต้องปล่อยให้หลักฐานยืนยันตัวมันเอง และอย่าไปคาดหวังกับมันมากนัก จูเลียพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น เช่นเดียวกับผม ส่วนแม็กซ์ เขาไม่ได้ละสายตาจากเหรียญเลย อีกหลายชั่วโมงต่อมา ผมเกือบลืมไปเลยว่าความหนาวคืออะไร ถึงแม้ว่าลมจะแรงขึ้นและอุณหภูมิก็ลดฮวบ ในที่สุดเราก็มุ่งหน้ากลับเต็นท์หลัก ที่ซึ่งเราใช้เป็นที่เก็บของและจุดรวบรวมข้อมูล หลังของผมเจ็บไปหมดหลังจากการก้มตัวเป็นเวลานานหลายชั่วโมง เต็นท์ส่วนตัวแต่ละหลังของเราตั้งเรียงห่างกันหลายสิบฟุต หันหน้าไปทางเต็นท์หลัก ที่เต็นท์หลัก มีชุดเสบียงกองอยู่ด้านข้าง ชุดอาหาร ชุดปฐมพยาบาล อุปกรณ์สื่อสารที่จนถึงตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ และปืนพกที่ใช้ไล่สัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่อาจเข้ามาหาเรา จูเลียวางเหรียญบนแผ่นพลาสติกใสภายใต้การดูแลของมิช เราเริ่มถ่ายภาพของมันทั้งสองด้าน ผมนำมันไปชั่งน้ำหนัก และเป็นคนกำหนดหมายเลข serial number ของพวกมัน มีเหรียญ 32 เหรียญที่สลักเครื่องหมายอันน่าทึ่งและแปลกประหลาด นอกเหนือจากใบหน้าที่ตาบอดและใบหน้าที่กรีดร้องแล้ว ก็มีเหรียญที่ยังแสดงเรื่องราวของบุคคล กลุ่มคนที่กำลังวิ่งหนีบางอย่าง บางอย่างที่ดูผอมแห้งจนเห็นซี่โครง เบ้าตาลึกโบเข้าไปในกะโหลก มีร่าง ซึ่งเราอนุมานว่าเป็นศพหลายสิบศพวางทับกันอยู่ ในบางเหรียญสลักภาพเปลวไฟที่กำลังลุกโชนบนร่าง เพื่ออธิบายว่าพวกเขากำลังทำอะไรกับศพ ผมใส่ serial number สุดท้ายเสร็จ จึงหันไปหามิชและถามเขาว่า คุณคิดว่ารอยสลักพวกนี้แสดงถึงอะไร ความสนใจของศาสตราจารย์กำลังอยู่ที่เหรียญในขณะที่เขาตอบว่า เป็นไปได้ว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่เมื่อพันปีก่อน ประสบเหตุการณ์หายนะ อาจเป็นโรคระบาด นั่นคือสาเหตุที่พวกเขาเผาศพเพื่อป้องกันไม่ให้โรคแพร่กระจาย หรือไม่พวกเขาก็ถูกรุกรานโดยชนเผ่าอื่นที่ไม่ได้เป็นเจ้าของพื้นที่นี้ และพยายามลี้ภัยจากการคุกคาม ซึ่งฉันค่อนข้างให้น้ำหนักไปในทางนี้มากกว่า แต่เรายังต้องทำอีกหลายขั้นตอนกว่าจะไปถึงขั้นสรุปได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จูเลียกล่าวเสริม ช่างฝีมือที่สร้างเหรียญนี่ต้องเจออะไรที่น่ากลัวแน่ พวกเรานิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ผมเดาได้ว่าทุกคนแอบไปตั้งทฤษฎีของตัวเองในหัวแน่ จากนั้นแม็กซ์ก็พูดโพล่งขึ้นมาว่า ฉันว่ามันสวยดี ความเงียบที่ตามมาหลังจากนั้นทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก โชคดีที่ในที่สุดมิชก็กระแอมในลำคอและพูดว่า ใช่ เอาละทุกคน วันนี้เราเหนื่อยกันมาเยอะแล้ว เพราะงั้นฉันขอแนะนำให้พวกเราทุกคนแยกย้ายกันไปนอนหลับให้สบาย ผมยินดีรับข้อเสนอนั้นทันที บางทีคืนนี้ผมคงจะได้นอนบ้าง ฝันดีทุกคน ฝันดีเจมส์ มิชตอบ หลับให้สบายนะทุกคน จูเลียพูดด้วยรอยยิ้ม เรากำลังจะออกจากเต็นท์ แม็กซ์ไม่มีวี่แววว่าจะเคลื่อนไหว มีปัญหาอะไรหรือเปล่าแม็กซ์ มิชถามเขา เขาไม่ตอบในตอนแรก อารมณ์โกรธที่ผมสังเกตเห็นครั้งแรกตอนเขาถือเหรียญ มันกลับมาอยู่บนใบหน้าของเขาในตอนนี้ แม็กซ์ มิชเรียกเขาซ้ำ คราวนี้เสียงของเขากระชับขึ้น คำตอบที่ได้รับทำเอาผมช็อก ฉันจะอยู่นี่ เฝ้าเหรียญ มิชทำหน้างง มีแค่พวกเราในระยะพันไมล์ และเราจะไม่ทำอะไรกับเหรียญนั่นนอกจากศึกษามัน นายเข้าใจไหมแม็กซ์ คำพูดของมิชดูเหมือนจะทำให้แม็กซ์โกรธมากขึ้น ไอ้พวกโง่ เขากล่าว เหรียญนี่จะเปลี่ยนชีวิตของคนที่ค้นพบมัน คุณคิดว่ามันจะเป็นคุณเหรอศาสตราจารย์ ไม่ แม็กซ์พูดขึ้นขณะเดินไปหามิช ได้โปรด แม็กซ์ คุณต้องใจเย็นๆ จูเลียพูดขึ้นพร้อมวางมือไว้บนไหล่ของแม็กซ์ เขาสะบัดมันออกโดนแขนเธออย่างแรง จูเลียสะดุ้งด้วยความเจ็บปวดและกุมแขนของเธอไว้ที่หน้าอก พอได้แล้ว มิชตะโกน พร้อมหันไปหาจูเลียและพาเธอออกไปอย่างนุ่มนวล ให้ตายสิ ผมพูดกับแม็กซ์ เป็นบ้าอะไรของแกวะ เขาจ้องกลับมาที่ผม ในแววตาของเขามันคือความเกลียดชังอย่างแท้จริง ผมอยากจะพูดให้มากกว่านั้น แต่ผมตัดสินใจถอยออกมา เพราะรู้ว่าเหตุผลคงใช้ไม่ได้กับเขาในตอนนั้น เมื่อผมกลับมาที่เต็นท์ผมก็หยุดสั่นไม่ได้ การเดินทางจากเต็นท์หลักใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่ด้วยสภาพอากาศที่แย่ลงเรื่อยๆ มันส่งผลต่อร่างกายของผมอย่างเลวร้าย ผมหลบอยู่ในเต็นท์และเกือบกลายเป็นหวานเย็นอยู่หลายครั้ง ผมรู้ว่าอีกนานกว่าสภาพอากาศจะดีขึ้น ผมมีเตาขนาดเล็กและของเหลืออีกนิดหน่อยที่พอจะสามารถอุ่นกินได้เพื่อประทังความหิว ผมแบ่งมันออกเป็นส่วนๆเพื่อที่จะสามารถกินมันได้หลายๆ ครั้ง และพยายามที่จะอดทนรอ มันยากที่จะรู้ว่าคุณคอยมานานเท่าไหร่แล้ว มาตรวัดเดียวที่ผมมีในตอนนี้คือความหิวที่เพิ่มขึ้น หลังจากที่ผมทานอาหาร ผมใช้มันเป็นตัวกำหนดเวลา ในที่สุดอาหารก็หมดลง ผมไม่เหลือทางเลือกนอกจากเดินกลับไปยังเต็นท์หลัก ผมต้องออกจากเต็นท์ไปเอาอาหาร และร่วมวงกับมิกซ์และจูเลีย สำหรับแม็กซ์ผมได้แต่หวังว่าเขาจะได้สติ ผมก้าวออกจากเต็นท์และต้องชะงักกับภาพอันน่าสยดสยองของเลือดที่เปื้อนพื้นน้ำแข็ง ทางสีแดงสองสายลากยาวจากเต็นท์ของมิชและจูเลียเข้าไปในเต็นท์หลัก ผมกลืนน้ำลายและรีบวิ่งไปข้างหน้า หากพวกเขาได้รับบาดเจ็บ ผมต้องช่วยเขา ผมผลักผ้าใบทางเข้าเต็นท์หลัก เสียงกรีดร้องดังขึ้นในใจผม มีสิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยองหมอบอยู่เหนือร่างของมิชและจูเลีย ที่นอนนิ่งจมกองเลือดอยู่ สิ่งมีชีวิตนั้นกำลังฉีกถึงแก้มของมิช มันคือร่างอันผิดแปลกพิกลพิการของมนุษย์ ซึ่งผมจำได้ว่าครั้งหนึ่ง เราเคยเรียกมันว่าแม็กซ์ ผมยังพอจดจำลักษณะเดิมของเขาในใบหน้าอันน่าสะอิดสะเอียนนั่นได้ ดวงตาของเขากลายเป็นหลุมแห่งความมืดมิด ผิวหนังซีดตึงจนเห็นกระดูกที่ยื่นออกมา ผมถูกความกลัวเข้าครอบงำ ความกลัวที่ปกคลุมไปด้วยความหนาวเย็น มันเลวร้ายยิ่งกว่าสิ่งใดที่ผมเคยรู้จัก ผมยืนตัวแข็งจ้องมองมันในขณะที่มันเริ่มรู้สึกถึงการมาเยือนของผม มันละสายตาจากสิ่งที่มันกำลังทำอยู่ หันมาจ้องมองผม แล้วมันก็พูดขึ้น คำพูดของมันตะกุกตะกัก ราวกับว่ามันกำลังรื้อฟื้นความทรงจำในช่วงก่อนที่มันจะเปลี่ยนไป ดู แก เซ มันพูด กลัวเหรอ น่าสมเพช แกจะวิ่งหนีจากฉันเพื่อเอาตัวรอดเหรอ มันมองลงมาที่ร่างของมิชและจูเลีย ที่ตอนนี้ยังนอนนิ่งจมไปด้วยเลือด ผมรู้ด้วยความมั่นใจพร้อมหัวใจที่สลาย มันพูดต่อ หรือแกจะเผาร่างของพวกมัน เหมือนที่พวกมันเคยทำเมื่อพันปีก่อน เพราะหวังว่าจะไม่ถูกกิน มันพูดแล้วยิ้ม ฉันยินดี ฉันชอบเนื้อปรุงสุก จากนั้นมันก็วางเศษเนื้อที่ฉีกจากแก้มของมิชเข้าไปในปาก ผมตระหนักได้ทันทีว่าผมจะเป็นรายต่อไป มันจะฆ่าผม กินผม ของฉันทั้งหมด มันพึมพำ เหรียญของฉัน เลือดให้ดื่ม กระดูกให้เคี้ยว ทั้งหมดเป็นของฉัน เมื่อเห็นดังนั้นผมจึงคว้าโอกาสเดียวที่มีอยู่ ผมกระโจนไปยังตำแหน่งที่ปืนวางอยู่ และจ่อยิงในระยะประชิดเข้าที่ แม็กซ์ มันร้องด้วยความเจ็บปวด ทรุดตัวลงคุกเข่า มันมองมาที่ผม ผมเห็นความบ้าในแววตาของมัน มันเจ็บหนัก แต่ผมไม่ได้ฆ่ามัน แล้วมันก็ลากตัวเองออกจากเต็นท์ เลือดไหลเป็นทาง ผมยืนหายใจแรงแล้วเริ่มร้องไห้ ตอนนี้มีแค่ผมคนเดียว ลำพังในฝันร้ายนี่ 5 วันผ่านไปนับตั้งแต่ตอนนั้น ผมฝังมิชและจูเลียให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ใต้พื้นดินที่เย็นเยือกจนเป็นน้ำแข็ง แต่แล้ววันต่อมาหลุมศพของพวกเขาก็ถูกทำลาย ร่างของเขาถูกขุดออก มันกินพวกเขา ตอนนี้ผมได้แต่รอให้มันมาเอาเหรียญคืน ปืนที่บรรจุกระสุนจะพร้อมใช้เมื่อมันมา จนกว่าจะถึงเวลานั้น ผมจะซ่อนบันทึกนี้ไว้ ด้วยความหวังว่าจะมีคนมาพบมันในกรณีที่ผมไม่รอด จากความโหดร้ายของพื้นที่อันหนาวเหน็บและรกร้างแห่งนี้ ชื่อของผมคือเจมส์ ปีเตอร์เมย์ ผมอายุ 22 ปี และผมกำลังได้ยินเสียงมันอยู่ข้างนอก มันมาแล้ว